เนี่ยนะฮะอาจารย์แอฟริกาเนี่ย เขาเอามาบดผสมกับนมเขาเรียกอารังบะดริงสำหรับเด็กไอไอ
เปรี้ยว
มันจะเหมือนนั่นเลยมันจะเหมือนลูกหยี
วิตามินซีสูง อืม
อันนี้ลูกแก่ใช่ไหมอาจารย์
ฮะ
ลูกแก่ใช่ไหม
อ่าอันนี้ไปปลูกได้นะเม็ดเม็ดเนี่ยเม็ดเนี่ยเนี่ยไปปลูกได้เลย
มันเหมือนลูกหยีฮะ
นะ มันเหมือนลูกหยี
อืมลูกเขามัน
แล้วจะดูว่าต้นไหนอย่างที่อาจารย์ว่านะเราเราเราจะได้ศึกษามันไปด้วยแล้วจากเนี้ยถึงจะเอาไปปลูกที่ที่โน่นก็ขยายไปเรื่อยๆไม่ว่าต้นชูรกชูรส
แล้วนี่ เวลาจะไปปลูกก็ต้องขุดเลย
ใช่ อันนี้ไม่ขุดสิผมก็ ตอนแล้วก็ ขยายต่อเดี๋ยว
อันนี้ไว้ขยายพันธุ์
ใช่ เก็บใบ
ผมเก็บใบเลยเนี่ย
บี้บี้
เนี่ยเห็นไหมตะขาบกัดแมงป่องกัดหรืออะไร
ตกเลยเออ
ช่วย
ต่าง
เพราะฉะนั้น
เด็ดยางมาขนาดเดี๋ยวพี่ไผ่
ทำยาหม่อง
เด็ด
ๆเดี๋ยว
ขาย
ยาง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะ
เราต้องเลือกกิ่งใหญ่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ขาวขาว
นั่น
ใช่ไหม
อ๋อ
นี่นี่ไง
อ๋ออ๋อนี่
หรือใส่ในเหล้า
นั่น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 
นี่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 
ลองดูในในในเว็บดิ
นั่นยาง แบบแบบแกแกเอากิ่งไปแล้ว
อืม
เอ่อในวิสกี้อาจารย์เขาใส่
ใช่ไหม
อืม
นี่นี่คือยาง
หนึ่งใบ
นี่เหรอนี่เหรออืม
ครับนี่แหละนี่แหละ
แต่นั่นน่ะถ้า
แปลกนะ
กำยาน
ขยันนะ
กลิ่นหอมหอมเหมือนแบบ
ทำน้ำนมขาย
มันมัน
เหมือนอะไรที่มันฉุน
เคยเคยเคยเคี้ยวใบยังเคยเคี้ยวใบยัง
หอมหอมแบบ ยังยังเหรอคะ
อ่ะ เคี้ยวเลยเคี้ยวเลย
แล้วก็ดับกลิ่นปากด้วยใช่ไหม
อ่าผมไม่ได้ใช้สารเคมีเคมี
ใช่ใช่
ปาก
อะไร
มันจะออกฝาดเหมือน
จะไม่เหม็น
เหรอ
เหมือนเหมือน
ของใช้
เหรอเหรอ
ปาก
ของอาจารย์นี่แหละ
เหมือนใบเหมือนใบเหมือนใบฝรั่งเราไง
จะปากจะไม่เหม็น
อืมอืมอืม
คล้ายๆใบฝรั่ง
อืมอืมฝาดฝาดเลย
เนี่ยยางยางเริ่มออกแล้วนะเนี่ย
อืม
นี่ไงผมก็จะปลูกเนี่ยวันนี้เรื่อง
ยางเริ่มออกแล้วเนี่ยยาง
ดับกลิ่นปากกลิ่นมันไม่แรงเนาะ
แต่ผมพูดอะไรไม่ได้
น้อยนะเป็นอย่างนี้อาจารย์อาจารย์ลองลองดูอาจารย์ลองจับเคี้ยวเลยฮะยางเนี่ยนะฮะ
เนี่ยผมจะเคี้ยว
เนี่ยครับ
นะฮะยางเนี่ยฮะ นะฮะ นี่ฮะนี่ยางลุงลุงเนี่ยยางเนี่ยฮะ
ดีครับยานเอาเลย
นี่ฮะยาง นี่
นี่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 
นี่นี่นี่ดึงเลยเคี้ยวเลย
อ๋อ
นี่ฮะถ้าหากว่า เราเอ่อร้อนในปวดฟันอมนะฮะหรือว่าไปไหนที่จะต้องใส่แมสกลัวโควิดนะฮะอมมันจะฆ่าเชื้อตรงนี้
อืม
ปวดฟันง่ายนะครับ
ดีกว่ากัญชา
ใช่ โอ้ยคนละเรื่องเลย
กัญชากินแล้วง่วง
คนละเรื่องเลย แล้วอาจารย์ลองคิดดูสสมัยก่อนราคาขึ้นลงตามทองคำ พระเยซูเจ้าประสูติ กษัตริย์จากตะวันออกเอานี้ไปถวายเป็นยาให้พระเยซูเพราะฉะนั้นมุสลิมคริสเตียนเขารู้ไอ้ตัวนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะเป็นไม้ เก่าแก่ไม่มีที่ไหนในโลกปลูกกัน
ผมจะเขียนเรื่องแข่งกับอาจารย์นะ
อืม
<chuckles>
ต้องมา
เรื่องเล่า
พระเจ้า
เล่นตรงนี้
เรื่องเล่าเรื่องเล่า
เพราะฉะนั้นถ้าใครโดนมดตะนอยกัดหรือตะขาบกัดนะเอานี่ยียีใส่นะหายเลย
โอ้ โอ้
ปวดฟันปวดอะไร
ทันที เพราะฉะนั้นทุกบ้านต้องมีตัวนี้เป็นยาสามัญประจำบ้าน
เมื่อคืนนี้ผมโดนแมงป่อง
ครับ